การสรุปไลฟ์นะคะของวันนี้นะคะในช่วงเช้า <laughs> หัวข้อวันนี้คือ classroom rules ค่ะ classroom rules ก็คือกฎของห้องเรียนนะคะ rules ก็คือกฎ classroom rules กฎของห้องเรียน ข้อที่1นะคะ raise your hand raise your hand คำว่า raise your hand แปลว่ายกมือขึ้น raise your hand แปลว่ายกมือขึ้น raise your hand แปลว่ายกมือขึ้น ข้อที่2 keep the board clean keep the board clean keep the board clean ทำให้กระดานมันสะอาดอยู่เสมอนะคะ ข้อที่ 3 listen listen to the teacher carefully listen to the teacher carefully แปลว่าให้ตั้งใจฟังคุณครู listen to the teacher carefully ก็คือให้ตั้งใจฟังคุณครูนะคะ นี่คือ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ บรรยากาศสนุกไลฟ์มันจะกระชับแบบนี้ แต่ถ้าบรรยากาศสนุกสนานคุยเล่นกันก็ต้องมารอดูไลฟ์สดนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นะ bring your books and notebooks bring your books and notebooks ก็คือให้เอาหนังสือและสมุดมาด้วย bring your books and notebooks ก็คือให้เอาหนังสือและสมุดมาด้วย books หนังสือ notebooks ในความหมายตรงนี้แปลว่าสมุดนะคะ ข้อ 5 ข้อ 5 ตรงนี้นะคะ โค้ชพิมพ์ตกตัว R ไปตรงคำว่า you จริงๆแล้วมันต้องเป็น your นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะพิมพ์แก้ให้นะคะ ข้อ 5 จะเป็น do your homework do your homework do your homework แปลว่า do your homework แปลว่าให้คุณทำการบ้านนะคะ do your homework เห็นไหมคะโค้ชแก้ไขแล้วนะคะ do your homework แปลว่าให้ทำการบ้านนะคะ ให้ทำการบ้านนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆคนที่กำลังกดติดตามเข้ามานะคะ ตอนนี้ขอบคุณนะคะ เราไปต่อนะคะ เราไปต่อนะคะ เมื่อกี้ข้อ 5 do your homework แปลว่าให้ทำการบ้าน ข้อ 6 ค่ะคำนี้นะคะ ขอบคุณคุณเจที่แชร์ไลฟ์ด้วยนะคะ ข้อ 6 be quiet be quiet be quiet ก็คือถ้าเด็กๆเสียงดัง คุณครูจะบอกให้เรา be quiet be quiet be quiet ก็คือแบบให้เงียบๆหน่อยนะคะ be quiet แปลว่าให้เงียบๆนะคะ ข้อ 7 กับข้อ 8 ค่ะ ข้อ 7 นะคะ keep your classroom tidy keep your classroom tidy tidy คือการเก็บให้เป็นระเบียบ เก็บห้องให้เป็นระเบียบ classroom คือห้องเรียน เพราะฉะนั้น keep your classroom tidy ก็คือให้เก็บห้องเรียนให้เป็นระเบียบนะคะ ข้อ 8 don't fight don't fight นะคะ don't fight เพราะว่าถ้าคุณทำการ fight กันนะคะ ถ้าคุณทำการ fight กันนะคะ มันก็จะมีเสียงประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ don't fight คำว่า don't fight แปลว่าอย่าทะเลาะกัน อย่าตีกัน อย่าทะเลาะกันนะคะ don't fight อย่าทะเลาะกัน อย่าตีกันนะคะ นี่คือทั้งหมด 8 หัวข้อค่ะ 8 ข้อสำหรับเรื่องวันนี้คือ classroom rule นะคะ ก็คือกฎในห้องเรียนนะคะ ใครที่ชอบนะคะ แล้วก็สนใจนะคะที่จะเรียนด้วยกันนะคะ coachrapat มีคอร์สภาษาอังกฤษชื่อคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานเลเวล1คำว่าพื้นฐานเพราะว่าสอนตั้งแต่พื้นฐาน สอนตั้งแต่พื้นฐานจริงๆ ตั้งแต่ A B C I U V และ he she จนปูพื้นฐานมาคำกริยาแต่งประโยคประธานต่างๆทำให้คุณจบคอร์สเนี่ยสามารถที่แต่งประโยคสื่อสารในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ใครสนใจคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่ 1 เหมาะกับใครคะ เหมาะกับนักเรียนมัธยมต้นมัธยมปลาย เหมาะกับผู้ใหญ่วัยทำงาน แล้วก็มหาลัยก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่วัยทำงานหรือใครก็ได้ที่สนใจ อายุนี่สัก 12 ขึ้นไปจนถึง 60 ก็มีคนสมัครเรียนค่ะ ใครสนใจนะคะคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่1นะคะ มาปูพื้นฐานด้วยกันมาแก้ความไม่เข้าใจ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ ราคาลงทะเบียน 399 บาทนะคะ ทัก Line ID @coachrapat บิดด้านหน้า TikTok เลยนะคะ เดี๋ยวรู้ว่าจะมีเด้งโชว์ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็ตารางไลฟ์ทุกวัน 4 ทุ่ม 15 ของทุกวันนะคะ ภาษาอังกฤษ 5